สวัสดีครับ ผมชื่อนายเด่น ผู้รักษาความปลอดภัยภายในคลังครับ ความปลอดภัยภายในคลังสามารถปฏิบัติง่ายๆ เพื่อความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานจริง ไปชมกันเลยครับ ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานกับสายพานลำเลียง ห้ามปีนนั่งหรือยืนบนสายพานลำเลียง ห้ามตั้งหรือวางวัสดุบนสายพานลำเลียงที่หยุดนิ่ง และห้ามบรรทุกน้ำหนักเกิน ก่อนจะเปิดเครื่องสายพานลำเลียงให้ทำงาน ให้แน่ใจว่าไม่มีบุคคลใดอยู่ใกล้สายพาน ต้องแน่ใจว่าปุ่มบังคับการควบคุมการทำงานของสายพานลำเลียง อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็น เรียนรู้ตำแหน่งและรูปแบบการบังคับการควบคุม การเปิดเครื่องทำงานหรือซ่อมบำรุงสายพานลำเลียง จะต้องกระทำโดยบุคคลที่ได้รับอนุญาต รายงานหัวหน้าหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทันทีเมื่อพบว่ามีสภาพการทำงานหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ห้ามมิให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เสื้อผ้า หรือผมของผู้ปฏิบัติงานอยู่ใกล้กับสายพาน เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับความปลอดภัยในการปฏิบัติงานกับสายพานลำเลียงที่ผ่านไปคือรถโฟล์คลิฟต์ เราไปชมข้อบังคับด้านความปลอดภัยของการใช้งานรถโฟล์คลิฟต์กันนะครับ ข้อหนึ่ง อนุญาตเฉพาะพนักงานที่มีใบขับขี่เท่านั้นที่สามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้ ข้อสอง พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ตรวจสอบสภาพรถก่อนการใช้งาน เมื่อพบเห็นสภาพที่ชำรุดให้ดำเนินการแจ้งซ่อมตามขั้นตอน ข้อสาม สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อทำการขับขี่ ข้อ สี่ การใช้กระเช้าสินค้าในการขนสินค้า พนักงานขับรถต้องควบคุมให้พนักงานที่ปฏิบัติงานบนกระเช้า สินค้าสวมใส่หมวกนิรภัย สวมใส่ safety belt และล็อกกระเช้าสินค้าทุกครั้ง ข้อ ห้า การเคลื่อนย้ายพาเลท สินค้าต้องตรวจสอบสภาพการจัดเรียงสินค้าและการพัน shrink wrap ทุกครั้ง ข้อ หก การเคลื่อนย้ายสินค้าขึ้นลงจาก high rack floor rack ต้องแจ้งให้พนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ใกล้เคียงออกห่างบริเวณดังกล่าว เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ หากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเคลื่อนย้าย ข้อ เจ็ด ใช้งานรถภายใต้กฎระเบียบการขับขี่อย่างปลอดภัย ข้อ แปด รถโฟล์คลิฟต์เมื่อไม่มีการใช้งานแล้วให้ดับเครื่อง ล็อก password และจอดในพื้นที่ที่กำหนด ข้อ เก้า เมื่อเกิดอุบัติการณ์เกี่ยวกับการใช้งานรถโฟล์คลิฟต์ให้แจ้งหัวหน้างานและเจ้าหน้าที่ประจำวิชาชีพให้ทราบทุกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อบังคับการใช้งานโฟล์คลิฟต์เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันต่อเลยนะครับ กับการใช้งานแฮนด์พาเลทผู้ใช้งานแฮนด์พาเลทต้องสวมใส่รองเท้านิรภัยทุกครั้ง ไม่วางสินค้าบนงาของแฮนด์พาเลทโดยไม่มีพาเลทรองนำพาเลทมารองทุกครั้งก่อนจะวางสินค้า และควรจัดสินค้าให้อยู่ตรงกลางพาเลทอย่างเป็นระเบียบ ห้ามใช้รถยกโหลดสินค้าข้างเดียว ไม่เหยียบหรือยืนใช้แฮนด์พาเลทในการโดยสาร เมื่อใช้งานแฮนด์พาเลทเสร็จแล้ว ควรเก็บในพื้นที่ที่กำหนด การจัดเก็บพาเลทข้อ หนึ่ง การจัดเก็บพาเลทควรให้เรียงไม่เกิน สิบ ชั้น ข้อ สอง จัดวางพาเลทสินค้าในพื้นที่ที่กำหนด โดยจัดวางให้เป็นแนวตรงและเป็นระเบียบ ข้อ สาม ไม่วางพาเลทสินค้ากีดขวางเส้นทางเดินหรือทางรถวิ่ง ข้อ สี่ ไม่จัดวางพาเลทสินค้ากีดขวางอุปกรณ์ดับเพลิง ข้อ ห้า พนักงานไม่ควรยืน นอน นั่งบนพาเลทสินค้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีการทำงานอย่างปลอดภัยภายในคลัง หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลารับชมนะครับ ผมขอตัวลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องผู้ที่ขายแรงงาน อยากให้ทุกท่านทำงานอย่างปลอดภัย ให้พึงตระหนักถึงอันตราย ชีวิตจะได้ยืนยาวยืนยง โอ้ย ยืนยาวยืนยง ชีวิตมีค่า อย่าเสี่ยงเลยเนาะใช้